สวัสดีครับ พี่น้องทางช่องเอดีพีจอปากครับมาพบกับเอดีพีจอปากกับคลิปนี้ครับบรรยากาศอยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพื่อนเฮานะครับ หลังจากที่ฝนตกลงไปว่าหันนี่ครับตกกะบ่แห้งปานใดดอกแต่ว่าหันลมครับลมแห้งคักนะครับ พี่น้องว่าหันนี่วานหลังคาสิออกคนละไปลมคักลมแน่นะครับ นี่สำนักงานเฮาก็ได้นะครับ ผู้กลับบ้านผู้อยู่ในเอดิกสิกลับผู้กันล่ะกำลังสิกลับล่ะครับนี่ ครับนี่โอ้ห้าวผาปูก็จนว่าลมปละลมแห้งคักหลายอืมใครอยู่บ้านพออ้วนหมองพออ้วนอยู่บ่ไปอีกบ่ออกอีกนั่งป่วยแน่เลยนี่ว่าโอ้พอพนมกับท่านกลับเอาอ้วนก็อยู่อยู่ ไปนั่งกินปลา
ปิ้งปลากับปิ้งหมู
ไอ้ปลามาแต่ไส
เอ้ากับปลาแห้งซะตัวมาก
โอ้ปลาแห้ง
นี่ใส่กระปูไว้น่ะ
โอ้ตั้งแต่พุ่นละติ
เออ นั่น
อืมแม่งเนี่ยแห้ง
เนื้อแห้ง มันแกนไหลแซ่ไว้
หนังติ
เออหนังแห้ง
โอ้หนังแห้ง
นี่เราหนังนี่เลยกี้มังหนึ่ง
อืม
แกนหยำบ่ได้ก็เลยเสียน้ำลองมึงดูเขียวดี
เออ เดี๋ยวว่าว่ากลับบ้านบ่
บอกว่ากลับรถเดี๋ยว
โอ้ยเบิ่งก่อน
มันพอกระเทือนเนาะ
พ่อกระเทือน
เออมันกับมันไก่มันที่สาม
กระเทิน
อืมก็อีเมียอยู่เด้อข้าวข้างสิมาไหม
มีรถใหญ่เป็นตะเมียอยู่หรอก
อืม
แม่นอยู่ทางบ้านเจ้ามันก็ไกลเนาะ
ว่าว่าลมคักลมแน่วันเตียนนี่สิออกเนาะ
เดี๋ยวว่าคุณละหลังวันที่สิบเอ็ดจังสิพาไปเป็นสร้าง
เออ ไปสร้างใส่
สร้างเฮียน
บ้านเนี่ย
เอาสิ
บ้านปานเนาะ
เอาสิไปซ่อมบ้านบ่
สิไปเฮ็ดใส่ประตูใส่
โอ้
ผมมีประตูมีหยังไว้แล้วไปกินลาบไก่ไก่
เออ
หกตัวอยู่หั่นบ่มีผู้ใดกล้าฆ่าเลยเด้
นั่งผู้เฒ่าผู้เดียวอยู่หั่น
ผู้เฒ่าอยู่พุ่นอยู่มุกดาหารพุ่น
เต้ไปอยู่นำผู้ใดล่ะ
อยู่เฮาเลยสิไปอยู่
เอาบ่แม่นเราไปมุกดาหารไป
โอ้ไปอยู่กับน้องสาว
ไปนำน้องสาวก่อนเพราะว่าน้องชายเสียไปแล้ว
อืมน้องสาว เออบ่มีผู้อยู่นำเรา
โอ้บัดนี้คือปีฤดูกาลนี่ป๋าสิไปบ้านวันเถอะ
แม่นสิไปคิดจัดการเฮ็ดให้มัน
มูมูนิไฟ
อยู่ตัว
เออ
modify ใหม่
อยู่เป็นหมู่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าบ่ได้มาดอกให้เราเอาหลานอยู่พุ่น
อืม
สิป้าเราไปเรียนอยู่หั่น
เออสิไปอยู่เฝ้าเฮียนมาเถอะ
อ่าเฝ้าเรือนเฝ้าซ่านพอได้
เออ
ก็มีมีอิหยังที่มีงานก็จั่งมาจั่งซี้นะคันมีธุระ
เออครับ แม่นอยู่
ปีนี้ขอใช้ชีวิตแบบ
บ้านไปจักหน่อย
เอ่อครอบครัวจักหน่อยนำ
เออแม่นอยู่
อ่าพาเสียว่าไปหาใส่ด่างใส่หม้องอยู่หนอง
โอ้ออกสิบ่ได้ไปเมียทางพุ่นซะติบัด
อ้ายบ่แน่แหล้วสาวหลายอยู่
โอ้ย
เออ
พ่อเนี่ยหา
นางคนดังเนาะ
ถามสิถามอยู่ดิ
อืม
ฮะ
ว่าพี่น้องหลานสาว
มีสาว
เออมีมีลูกมีหลานแล้วติ
หลาน พ่อมีบ่แต่ดอกแม่น
สาวสาวโสดบ่ว่าติ
เออ
เออสาวโสดบ่เดี๋ยวนี้บ่โสดเก่าดอกว่าแต่ก่อนผัวป่า
เออเนี่ย
แม่ห่างนางใหม่จังซี่
เออนาง นางห่างนางใหม่
เขาแม่นเขาคำโสดมันหายากอยู่ดอก
อืม
เออ
เออ
โอ
นี่สาวก็อีหนึ่งก็
้
บ่
อีหมูอีหมูอีหมูบ่ายอย่างไรพวกนึง
สั่งมาเจ้า
แล้วแล้วห้านพ่อสิว่ามันอาจสิปิ้ง
เออ
อาจสิถึกสโตรก
เออ
เออ
แม่นอยู่หาคน
ลูกสองแล้วเด้นี่
นั่นแหล้ว
โอ้
มันเลยมันเป็นเด็กปั๊มอยู่คนละอยู่มุกดาหาร
อืมเจ้ากลับอยู่ติ
สิครับเหนียวจักหน่อยเดี๋ยวนี้แล้ว
โอ้
เปิด
ไปวะ
เนี่ยย่างเขาเปิดตอนไหนล่ะฤดูปิดฤดูกาลติ
ฮะ อันเขาเปิดทุกตลอด
อ๋อแต่ว่าเฮาว่างจังสิได้ไปเออ
แม่นคันว่างยังไปอันไปรับจอบนำเขา
แล้วตอนเขา
แม่น
ดีดีดี
บักตัวก็สิไปฝากไว้หั่นละเพราะว่ามันนั่นมันก็ว่าเที่ยวเที่ยวว่าสิไปอยู่บ้านซื่อๆซั่นว่า
อืม คันเสียออกไปฝากก็บ่ได้
บ่ได้
มันกินของเขาหลายโพดมันสิบ่ได้ขาย
เอ้าข้อยเคยเฮ็ดงานอัน
เออ
เออ มันเฮ็ดอยู่แต่ว่า
นี้อันนี้เรื่องจริงเดิ
มันไป
เต้ย
ร้านหมูกระทะนี่
เสี่ยม
เออไปเฮ็ดหยังล่ะ
เฮ็ดอยู่บ้านไผ่
เออ
เขาให้ไปส่งแต่ร้านเขามีโปร
เออ
โปจังได
ถ้าส่งถึงช้าหนึ่งชั่วโมง
เออ
ให้กินฟรีไปเลย
บ่
บ่เอาเงิน
โอ
ข้อ้ยเอิ้นให้ข้อย
เจ้าก็ขี่รถ
ข้อยไปข้อยไปส่งมันส่งชั่วโมงครึ่งบัด
เออ
เขาเลยให้กินมัน
เขาเลยก็ได้ฟรีแล้ว
โอ
มี
เฒ่าแก่จังให้ข่อยนำก้นอยู่
้ หาเงินเดือนพร้อม
ก็บ่ฮักดอกกันเที่ยสองเที่ย
เฮ็ดหยังสร้างหยังอยู่เดี๋ยวนี้คือขี่บ่เห็นเฮียนเขา
โอ้ย
เอามันก็หลงหน้าหลงหลังทึ่ง
มันบ้านใหญ่เนาะอำเภอใหญ่เด้อำเภอบ้านไผก็ได้
แม่นนี่อำเภออำเภอบ้านไฟก็คักเนาะ
บ่จากซอยซั่นแหล้
เออ
เออซอยนั้นซอยนี้ขี่หมุนหลวงขวางเงินแล้ว
วสิหลง ไกลเวลาซั่นแหล้วไกลเวลาบัด
เออกลายเวลาชั่วโมงครึ่ง
เขาเลยให้กิน
โอ้เขาเลยให้เลยให้ลูกค้าฟรี
เขาก็เลยใส่
แม่นให้ลูกค้าเฟี้ยว
บัด
บ่เอาเงินบ่คิดเงิน
บัดนี้เขาก็เลยใส่แผน
แม่น
เขาก็เลยว่าเสียออกใส่แผน
เออ
ว่าจะไปส่ง
กินน้ำเขาบ่ล่ะ
บ่ละ
<laughs> จะได้เจ้าก็ได้ฟรีแล้วข่อยซิมจักตอนได้ว่าบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ
ที่กี้เคยเฮ็ดด้วยหมูกระทะ
เอ้อ
อย่าหายเลยเห็นบ่
อืมส่วนมากสิมีแต่ดังดังไฟเขาล่ะ
นี่ละ เออแม่นอยู่ข่อยก็ไปอยู่เตานั่นล่ะเฮ็ดเตาเฮ็ดหยังให้เขา
เออดัง ดังไฟให้เขาแล้วก็สิมี
เติมอาหารเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปซั่นละ
ซุ่มซุ่มแม่ยามไม่ยิ่งกะ
แล้วก็เอาเติมเอา
เสิร์ฟ
กุ้ง
น้ำเสิร์ฟหยัง
แม่น
ซุ่มผู้ชายก็ยกเตา
กุ้ง มาเติมให้เขาหมู
เออ
นั่นล่ะซุ่มผู้ชายก็เฮ็ดงานหนักกันแล้วล่ะยกเตาน่ะไม่ยิ่งก็
แม่น ยกเตายกหยังให้เขานั่นแหล้วซุ
เสิร์ฟธรรมดา
แต่
มหน้าที่ผู้หญิงหรอเขาเบิ่งเงินทางหน้า
อืมแม่น มันก็ม่วนไปมันก็ม่วนอย่างหนึงอยู่
เออ
แต่เจ้าเห็นว่าของสำรวย
ได้เงินพร้อมได้ ได้กินพร้อม
เออ
ของสำรวยอยู่ร้านเห็นบ่
ไม่หยัง
เขาจะเป็นบุฟเฟ่ต์มันสิมีของสำรวยไหม
เอาของสำรวยก็มีติเลย
เอาซุ่มข้าวพอข้าวผัด
โอ้ยวันของสำรวยหาเอ้ย
แหนมทอดแหนมทอดอันปลาเปี๊ยะ
เขาเอิ้นว่าออเดิร์ฟร้อน
ออเรียบร้อย
ฮะ
เออ กินทาซ้ำได้กินเนื้อย่าง
เออ นั่นแหละ
เออ เขาเรียกว่าของขันเวลา
เออของขันแม่นแม่น
เออเขา
อยู่กับนวลแห่งกันขาง่วงมันตัว
ข้าวปอกข้าวผัดนี่นี่ย่ำตีนไก่ย่ำเล็บมือนางนี่นี่
แม่น นั่นล่ะ เออ มันสิมีแนวมาให้เขากินเล่นทาซ้ำได้กินอันหมูกระทะหาเขาแต่ง
แม่น
ยุกยุก
ซ่า
ยุกกับนวลนั่นขาง่วงของไอ้ต้นมันตัว
แม่นแม่น
มีเหมือนได้ล่ะอยู่ไสก็ได้เขา
เอาไปมาเรียบแบบกัน
เพราะว่า
ทอดเฟรนไฟอิหยังมัน
เอาไปมาเรียบแบบกันเบิดเนาะ
ทอดเป็นไฟมื้อนี้แล้วก็ทอดอันโอ้
แม่น
เรียบ
หลายอย่างตัว
ย่ำเรียบมือนั่งมันนั่น
อืม นั่นแล้ว
คือว่าของมือต่อมือเขาจะโละวางเลยเด้
นั่นแล้วแม่น
นี่เราเป็นของพนักงานกินบันโอ้ย
คัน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 ลูกค้ากินออกมันก็เหลืออยู่ในจานในหยังก็เฮาละเสียงตัว
แม่น
บักโม่บัก
น่าบอก
ว่าแต่เออแต่เนาะ
บักแตงโมบักหยังมันเฮือนี่แหละข้อยก็กินน้ำซั่นล่ะ
แม่นสับปะรด สับปะรดเนี่ยหยังเนี่ยหลายตัว
เออ
น้ำบอนไพ่ของเขาเอาไปเนาะ
อ่า
เขาว่าห้วยห้วยพ่อพ่อพ่อว่าซั่นเขาว่าเขาเขามาเด้อว่าซั่น
อ่า
โอ้ยมันมีอย่างว่าไปกูมาซอยจูกูเขาตัวว่า
เออเออเออ
เออ
กูบ่กินนี่นะย่างแต่ว่าสู้ใจเป็นห้อยกูรด
ใจ เออเออ เออกูกูจ่ายให้เขาว่าซั่นว่า
เออกูมากินข้างนี้เนาะ
เออกูจะมากินเนื้อย่างนี่ก่อน
อยู่อาปาคือกันนี่แหละเนาะเสือออกเนาะอาปาไหม
แม่นแม่นอยู่อุดร
กูดอนไหม
แม่น
ซีนหอยโอนโตนเลย
อืม
ขาหัว
กูมักซอยจูก็เอาลงไปตับใส่ใส่แฮ
เออ
แต่หลายจังซั่นก็บ่อยากกินบัดนี้
บ่อยาก
แม่น
บ่อยาก
อือ
ซุ่มน้อยๆเขาก็มากุ้งอยากไปกินกุ้งอะซุ่มวัยรุ่นเขานั่น
เออ
กินของทะเล
กินก็บ่หมดพร้อมหมดแล้ว
บ่เหลียว
อือ
หลายเนาะ
เชียงเชียงไว้กับพ้องกันย่างเขาปรับ
อืม
เอาถุงยางหูหิวไปนำ
เอาไปและติจานร้อย
ไปแล้วเรา
ไปแล้วบ่ได้รถแล้วเนี่ยไปแล้ว
ไป
บ่อยู่บ้านแพงกับบ้านต้นแล้วเรา
อืมข้อยก็สิแม่คือกันล่ะ ไปเดี๋ยวว่า
แล้วก็ใกล้น้อยไปแล้วบ่
ใส่ซุ่มเด้
ใกล้ย่าง
ก็ย่างอันบายอยู่ขอนแก่นมาสั่นโทรหา
โอ้ไปไปแล้วไปแล้ว
มาเขาแรง เออ
ไปไป
เขาแรงสิมาอันคนของเฮือไดบุ
คือว่าเอาไปไม่ต้องไหนหรอกมือวันที่สองที่สาม
อันกะไร ที่สามก็สิมานี่ละมาทำงานนี่ละ
ไปอยู่บ้านเลยสิ
ก็รถบ้านเขามาก็สิไปนำจานร้อยเบิ่งก่อน
เออเออ
เบิ่งสถานการณ์ก่อน
มึงมาจังไว้เอา
อ่าจานร้อยเราก็สิกลับบ้านเราเออเราก็สิบ่ทันกลับดอกเราก็สิอั่นกลับหม้องพักเราบ่พี่บ่กลับดอกที่เนาะอุบลพรใกล้มือแล้ว อันนี้ไปเทบ้านต้นบ่
เดี๋ยวไปเอาผ้าไปตากก่อน
เออ
ปั้นผ้าไว้ลืมข้าวแล้วโอ้มาให้สูงเลยที่รถนี่
มักว่ามักว่า
เออบอกว่า
บ่กลับอันอุบลดอกว่าติ
โอ้ยพอกระเทือนแม่บ่มีเงิน
แม่นอยู่
หาการน้ำมกน้ำมันก็บ่มี
เออ แล้ววันที่สามจังว่ากัน
วันที่สามวันนี้กับมีงานอีกวันที่เท่าไหร่ดิ
วันว่า วันที่แปดติ
วันที่หกนี่
ที่หกติไป
มีวันใดมื้อใดเนี่ย
อยู่ไสล่ะ
คือว่าอยู่อันอยู่ไสแหน่บ่เนี่ยได้ยินว่า
เออ
แต่วันที่แปดนี่อยู่ไสก็อยู่ชุมพล
เออสุรินทร์
เออบัดนี้วันที่หกมีก่อนบอกวันที่หกที่เจ็ดก็ยังมีอยู่ได้ยินว่า
ที่แม่นในเขาแจ้งมาวางกันล่ะ
อยู่ไสก่อนหกเจ็ดอยู่ศรีสะเกษ
อันนครสวรรค์อีกก็มีดิเข้าไปนครสวรรค์สองเที่ยวดิแม่อยู่แม่ปัน
บ่ บ่แม่นนครสวรรค์ที่สามกับสามกับสิบเอ็ดบ่
เออเอาวันที่สิบสิบเอ็ดอยู่บ้านไผ่
บ่แม่นติสิบเอ็ดกลางคืนไหม
วันที่ อันนั้นสิบเอ็ดกลางคืนอยู่อำเภอแม่ปันแม่นครสวรรค์แม่
นั่นแล้วสิบเอ็ดกลางคืนนั่นน่ะ
เอาสิบอันวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดอยู่บ้านไผ่ยามเว้นแหม่ข่อยเบิ่งอยู่ในคิวงานนั่นในอันนั้นใหญ่แหม่
จักเรือบ่ฮู้เลยบ่ทันได้เบิ่งอยู่
เออจังใส่เบิ่งอีกเที่ยหนึงไปเอาก็สิก็ออกแม่บ้านคือกันล่ะ
สิไปตากผ้าก่อน ไป
ไป
จักว่ากัน
เอาตามคลิปนี้ไปซ้ำนี้พี่น้องพอคลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อพลาดในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ。